กระป๋องใส่เห็ด3อย่างเบิ่งวิธีเฮ็ดวิธีทำของเฮาเนาะค่ะ ค่ะวันนี้จะทำน้ำยาปลากระป๋องอันนี้คือปลากระป๋องนี่คือเราแช่พริกแห้งเราจะไม่ต้มค่ะจะปั่นเอาเลยแช่ให้มันนิ่มแล้วก็จะปั่นกระชายแช่น้ำเอาคราบสกปรกมันออกค่ะ ใส่เห็ด3อย่าง อันนี้คือลวกเห็ดค่ะลวกแล้วให้มันสุกจะเอาไปตำใส่เนื้อปลา เราจะปั่นแต่พริก ปลากับเห็ดนี่จะเอามาตำให้มันหยาบๆไม่ให้มันละเอียด ตำกระชายจะเอาไปต้มใส่น้ำยาน้ำแกงค่ะอันนี้จะต้มเอาหอมเอาเครื่องหอมมัน ต้มให้มันสุกเอามาตำง่ายๆนะคะ ตำให้มันหยาบแล้วก็เอามาละลายเป็นน้ำยาขนมจีน เพราะว่าที่ต้มแบบนี้เพราะว่าเราจะไม่กรองน้ำค่ะ ถ้าเอาพริกต้มพริกไปด้วยนี่เราต้องกรองเพราะว่าเม็ดพริกนี่มันจะหลุด อันนี้ทำแบบไม่กรองน้ำ เอาเห็ดนี่ไปตำใส่เนื้อปลา อันนี้คือหอมที่เราต้มกระเทียมเห็ด ต้มแล้วจะเอามาตำใส่พริกอันนี้เราตักเครื่องออกหมดแล้วเดี๋ยวเราจะมาปรุงน้ำ ตำกระชายสดลงไปด้วยค่ะเอาความหอม แล้วก็จะปรุงด้วยน้ำปลาร้า อันนี้เครื่องปั่น จะเอามาปั่น เห็ดนี่จะเอาแบบหยาบๆ แต่บางคนเขาจะใช้เห็ดทั้งดอกเลยแต่ว่าเราจะเอาแบบหยาบๆให้มันเป็นใหญ่ๆอย่างเงี้ย ตำกับปลากระป๋อง ถ้าจะทำแต่น้ำยาเห็ด น้ำยาเห็ดถ้าจะทำแบบนั้นมันต้องใส่กะทิมันถึงจะอร่อย อันนี้เราทำแบบน้ำยาป่าเราก็เลยต้องใส่เนื้อปลาก็เลยเอาปลากระป๋องนี่มาใส่ แล้วเห็ดนี่มันก็จะเป็นหยาบๆแบบนี้ค่ะ จะอร่อย น้ำยาเห็ด ผสมปลากระป๋อง ทีนี้เราก็จะใส่พริกที่เราปั่นนี่ค่ะ พริกปั่นลงไป อันนี้ยังไม่ได้ใส่น้ำนะคะเนี่ย ถ้าน้ำมันแดงมากเราก็จะไม่เอาน้ำ เพราะว่าพริกนี้เราใช้พริกแห้งเม็ดใหญ่ พริกแห้งเม็ดใหญ่ มันสีมันจะแดง เวลาทำน้ำยานี้เราจะใช้พริกแห้งเม็ดใหญ่ๆ ถ้าใช้พริกขี้หนูนี่เนื้อปลาเนี่ยเวลามาตำกับพริกมันจะซีด มันจะสีไม่สวย อันนี้ปลากระป๋องเราเอาแต่เนื้อปลาเรายังไม่ได้ใส่น้ำมัน เพราะว่ามันแดงนี่คือมันแดงพริกด้วย เราจะปรุงรสในนี้เลยค่ะ ปรุงกับน้ำมันเลย น้ำปลาร้า มันจะได้เข้าเนื้อ น้ำปลา ทีนี้เราก็จะไปปรุงอีกที เวลาเราใส่หม้อไปแล้ว อันนี้เราใส่ให้คือ มันจะได้เข้าเนื้อ ช่วงที่เราตำนี่แหละ อันนี้เห็ดออรินจิ เห็ดออรินจิเอามาตำมันไม่ละเอียด เพราะว่าครึ่งหนึ่งเราเอาไปปั่น ใครอยากกินเห็ดก็กินได้อย่างเงี้ย อร่อยมากเลยค่ะ ถ้ามันจืดเราก็เติมใหม่ได้ ตอนที่เราเอามาตั้งเตา เราต้อง เคี่ยวน้ำสักพัก เพราะว่าตอนที่เราต้มเราไม่ได้ใส่ เครื่องต้มไปพร้อมกัน เราก็จะเอามาเคี่ยวให้มันนัว เคี่ยวพอมันเดือดนิดหนึ่งอะค่ะ ให้มันนัว น้ำยาปลากระป๋องใส่เห็ด3อย่าง ไม่นึกว่าจะอร่อยขนาดนี้ อร่อยมากๆเลย นัวมากเลยค่ะ กินกับขนมจีน วันนี้ทำน้ำยาสูตรปลากระป๋องใส่เห็ด3อย่าง น้ำยาป่า อร่อยมากเลย รสชาติใช้ได้ รสชาติพอดีนัวมากๆเลย ไม่ได้คุยนะคะ อาหารครัวทุ่งกุลานี่สุดยอดค่ะ ใครมาชิมใครมากินก็บอกว่าอร่อย ไม่ได้ยอตัวเองค่ะ เพราะสูตรเราทำนี่เราไม่เหนียวเครื่อง ไม่เหนียวเครื่อง ไม่เหนียวเครื่องปรุง เวลาทำกับข้าวมันก็จะนัว มันก็จะอร่อย อันนี้ไม่เอาน้ำปลากระป๋องนะคะ เพราะว่า น้ำปลากระป๋องมันจะเปรี้ยว ก็เลยไม่เอา เพราะว่ามันเปรี้ยวมะเขือเทศ ขนมจีนเราเนี่ย ถ้าขนมจีนเป็นแป้งหมักมันก็จะเปรี้ยวเหมือนกัน ก็เลยมากินแล้วมันจะไม่อร่อย ก็เลยไม่เอา แต่บางคนเขาก็ชอบอะแต่สำหรับเราเราไม่ชอบ เพราะว่า เวลากินกับขนมจีนเนี่ยมันออกเปรี้ยวๆแล้วไม่ชอบ มันไม่ใช่ยำ ปลากระป๋องนี่ก็มันเหมือนกันนะ ขึ้นมานี่คือมันมันเนี่ย บ้านอยู่ติดถนนค่ะ เวลาทำคลิปอย่างนี้ก็ขอโทษค่ะ รถวิ่งทั้งวันค่ะ เสียงจะดังมากเลย เนี่ยวิ่งตลอดเลยแล้วครัวติดอยู่กับถนนด้วย มันเป็นซอยอะค่ะ เวลาถ่ายคลิปลงคลิปบางคนก็จะรำคาญเสียงรถมันวิ่งไปวิ่งมา อันนี้เสร็จแล้วค่ะ เนี่ยมันเดือดมันก็ได้แล้วเพราะเห็ดเราต้มสุกแล้ว เห็ดเราไม่เอาละเอียดนี่ไง เป็นหยาบๆใครอยากกินเห็ดก็เอาเห็ดไปกินได้เนี่ยราดกับขนมจีน เป็นเมนูสุขภาพได้ เพราะว่าเราใช้เห็ด3อย่าง ทำน้ำยาป่า กินกับผักสด ผักสดก็แล้วแต่บางคนก็ชอบถั่วงอก บางคนก็ไม่ชอบ แต่เราชอบกินถั่วฝักยาว น้ำยาขนมจีนถั่วฝักยาว กระถินไปอย่างนี้อร่อย คนอีสานเนาะ แซ่บนัวครัวทุ่งกุลาค่ะ ตักเสิร์ฟได้แล้วขนมจีนน้ำยาป่าเรา ฝนตกได้ค่ะนี่ตอนนี้ ฝนตกลาดพร้าว น้ำยาขนมจีน น้ำยาปลากระป๋องใส่เห็ด3อย่าง กินนมจีนน้ำยากับบรรยากาศฝนตกค่ะ ฝนตกมื้อนี้ จานขนมจีน จริงๆนี่หลายแต่ผักเลยค่ะ ผักอยู่ข้างล่าง ผักหลาย ผักหลายก็นมจีน เป็นคนชอบกินผัก ใส่เห็ด น่ากินบ่คะ กินเพื่อสุขภาพ ถ้าใส่ปลาสดก็สิไปอีกแบบหนึ่ง อันนี้มันเป็นปลากระป๋องเนาะค่ะ ปลากระป๋องมันก็สิแซ่บแบบปลากระป๋อง วิวให้เบิ่งค่ะ เดี๋ยวสิจบคลิปแค่นี้ละค่ะ กินยั่วน้ำลายซื่อๆดอกนิดๆหน่อยๆ ผู้ใดอยากกินขนมจีนตอนนี้เนาะ เดี๋ยวจะกินต่อค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ